สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำรถสวยๆเช่นเคยนะ นั่นคือ Mitsu Triton นะ 2.4 GLS นะคะ เป็นปี 2019 นะ คันนี้รองรับน้ำมันดีเซลด้วยนะ เป็นดีเซลแบบใหม่ กระจังหน้าของเขาเนี่ยคล้ายๆกับ Mitsu Pajero นะฮะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่ซ้ายและขวาแบบ LED ค่ะ ในส่วนของยางของเขาเนี่ยเป็นยางกู๊ดเยียร์ปี 2022 ค่ะ ตัวล้อแม็กเนี่ยเดิมๆจากโรงงาน คันนี้นะได้เป็น 4 ประตูนะคะ ถ้าใครเนี่ยกำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูเนี่ยแนะนำคันนี้เลยได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยสำหรับรุ่นไททันพัทเนี่ยเป็นรุ่นที่คุ้มนะฮะ น่าใช้นานๆที่จะมีเข้ามา คันนี้เนี่ยจะใช้ในครอบครัว หรือจะใช้ที่ทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะสมนะ เป็นเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายนะ สามารถใช้ได้ทั้งครอบครัวไม่ว่าจะขนของ หรือจะเอาไปทำงานเนี่ยได้หมดเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยให้เป็น CarryBoy นะสำหรับปิดสัมภาระนะคะ ก็คุ้มค่ามากๆเลยคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเนี่ย 7,300 นะ เดี๋ยวเราไปดูภายในดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหนค่ะ ทรงสวยดีไซน์สปอร์ต บอกเลยเห็นแล้วแบบสาวกรี๊ดเลย พวงมาลัย multifunction นะ รองรับโทรเข้าโทรออกนะคะ นี่ แล้วก็สั่งการด้วยเสียงนะคะ airbag คู่หน้าเนี่ย มีมาให้นะคะ เอาไปวิ่งบนเขาเนี่ยสะดวกเลยเพราะว่าตัวนี้มีการไถลลื่นด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบของตัวฮีเตอร์นะคะ ระยะการใช้งานของเขาเนี่ยอยู่ที่ 200,000 นะ ถือว่าน้อยมากๆสำหรับรถกระบะ ตัวจอของเขาเนี่ยรองรับ CD DVD นะคะ แล้วก็มีเป็นตัวของระบบทัชสกรีนด้วย เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีกล้องถอยหลังให้ไหมฮะ ตัวนี้มีกล้องมองถอยหลังให้นะคะ รองรับตัว USB HDMi นะคะ แล้วเกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายค่ะ ที่สำคัญนะ แรงม้าของเขาอยู่ที่ 181 แรงม้านะคะ เบาะของเขาเป็นเบาะกำมะหยี่นะ ทำความสะอาดง่ายระบายความร้อนได้ดี กว้างขวางนะข้างหลังนั่งไม่อึดอัดค่ะ